สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่ค้างคลิปไว้นะคะสำหรับคลิปเมื่อวานนะคะ เป็นออเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะ จะกดที่ 502 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งเป็น ปิมเอากำไรมาเทรดนะคะปิมเอากำไรมาเทรด เรามาดูกันว่าปิมจะเข้าออเดอร์ได้ไหมนะคะ ตอนนี้ปิมเห็น GU นะคะ มีการ rejection มีแรงซื้อผลักขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า GU จะเป็นเหมือนที่คาดไว้หรือเปล่านะคะ นั่งดูกราฟมาสัก1ชั่วโมงได้แล้วนะคะ แต่วันนี้ขอตัดเหลือช็อตในช่วงที่เข้าออเดอร์นะคะ ปิมนั่งดูกราฟมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะ 1ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 6 ทุ่ม 2 นาทีนะคะ เที่ยงคืน 2 นาทีนะคะ เอากำไรมาเทรดนะคะ ก็อยากลองทดสอบตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ที่ 502 ดอลลาร์ว่าเราจะเป็นยังไงนะคะ ก็รอดูนะคะ รอดูว่าจะเข้าออเดอร์ได้ไหมสำหรับ ออเดอร์วันนี้นะคะ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ปิดกราฟนะคะ ถ้ารอนานก็ปิดกราฟนะ AC ลองดูว่าเขาจะมีแรงซื้อผลักขึ้นหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาลงมาลึกถึงปลายไส้นี้น่าสนนะ รอดูนะคะ ออย break out ไปแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 28 นะคะ 28 ข้ามวันนะคะ ข้ามวัน 28 เวลา 6 ทุ่ม เที่ยงคืน 3 นาทีนะคะ เที่ยงคืน 3 นาที ออยนี้เบรกหลุดแนวขึ้นไปแล้วนะคะ หลุดแนวขึ้นไปแล้ว ปล่อยเลยนะคะ ปล่อยเลย ปล่อยเลย เขามีโอกาสย่อตัวลงมานะคะ ย่อตัวลงมา ปล่อยเลยนะคะ AC ด้านล่างจะมีแรงซื้อไหม แต่แท่งก่อนหน้ามีแรงซื้อสาดขึ้นนะ มีแรงซื้อผลักขึ้นตลอดนะคะสำหรับ AC น่าสนใจ มีโอกาสปิดเขียวนะเนี่ย แรงซื้อเยอะนะคะโซนนี้นะ อ้าว น่าลุ้นนะ น่าลุ้นสำหรับ AC นะคะ ตอนนี้กราฟที่น่าสนใจสุดก็คือน่าจะเป็น AC แล้วนะคะตอนนี้ กดไม้ใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะ กดไม้ 502 ดอลลาร์นะคะ all in ทั้งหมดนะคะ all in ทั้งหมดสำหรับกำไรที่มีนะคะ ลงมาใกล้เส้นกิจนี้น่าสนนะ ปิมเก็บปลายไส้ด้านซ้ายสุดนะคะ ลงไหม มีแรงซื้อสวนขึ้นตลอดเลย AC น่าสนนะคะ AC น่าสนสุดเลยนะ กราฟกำลังลังเลนะคะ ขึ้นไปด้านบนก็โดนตบลงนะคะ ลงมาด้านล่างก็โดนสวนขึ้นนะคะ เริ่มจะเห็นปลามารำไรรำไรแล้วนะคะ เราจะจับปลาได้ไหมโซนนี้หลังจากที่รอ1ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ น่าสนนะคะ คู่นี้น่าสนสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสและจ้องดูกราฟของคู่นี้กันนะคะ เขามีลังเลตลอดจากภาพแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะชนะได้คือสอยปลายไส้ให้ได้นะคะ สอยปลายไส้ให้ได้น่าสนที่จะรอดนะคะ ที่จะรอด ถ้ากราฟลังเลแบบนี้แล้วทิ้งเนื้อไว้แบบนี้นะคะ ลงมาล่างถึงแนวเขียวล่างนี้น่ากดขึ้นนะคะ คาดการณ์ว่าน่าจะมีแรงซื้อนะ ว้าว AC นี่น่าสนสุดแล้วค่ะ น่าจะมีปลาให้เราจับบ้างนะคะ รอก่อนนะ รอก่อน รอก่อน กราฟมีการลังเลแบบนี้ เข้าทางนะคะ เข้าทาง เข้าทาง กราฟวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะคะ โซนของ SMA 5 นะคะ ออยนี้ทะลุลงมาแล้วนะคะ ออย ไม้ใหญ่ ถ้าไม้ใหญ่ เราจะต้องมั่นใจจริงๆ เราถึงจะกดเข้าออเดอร์นะคะ ลงมา อ้าว มีแรงขายส่งแบบนี้น่าสนนะ ลงมาถึงเส้นเขียวด้านล่างนี่น่าสน อย่างน้อยเป็นเส้นเกล็ดสีเทาเห็นไหมคะ มี rejection แข็งแรงด้วยนะ เตรียมจะจับปลานะคะ ถ้าเขาลงมาอีกรอบนึงนะคะ โอ้ ไม่ลงมาแล้วนะคะ ดูทรง ไม่ลงมานะคะ ไม่ลงมาเลยนะคะ เราจะเข้าออเดอร์ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังลังเล มีโอกาสจะโดนตบลงมาได้เช่นเดียวกัน จังหวะแบบนี้รูปแบบแบบนี้ทิ้งเนื้อไว้เล็กๆแบบนี้ คือกราฟมีการลังเล และทิ้งไส้ค่อนข้างยาว จังหวะการเข้าออเดอร์ของปริมก็คือ สอยปลายไส้ให้ได้นะคะ ต้องให้ได้ราคาปลายไส้ถึงมีโอกาสชนะนะคะ ถ้ากราฟลังเลแบบนี้นะ ยังไม่เลือกข้างนะคะ ว่าจะขึ้นหรือลง มีการลังเลแบบนี้เป็นจุดที่เข้าออเดอร์บ่อยมากนะคะ และรอยากรอนานมากถ้าจะเจอแบบนี้นะคะ ต้องลงมาเส้นกิจล่างเลยนะ ถ้าขึ้นไปบนนี้มีโอกาสทะลุได้แต่ปิมจะไม่ซื้อขึ้นนะคะ อาจจะไม่ซื้อที่แนวต้านนะคะ รอให้เขาลงมาแนวรับก่อน มากิจน้องกิจ กราฟมีการลังเลนะ แบบนี้ดีนะคะ แบบนี้ดี ยังไม่เลือกข้าง มีแรงซื้อสวนขึ้นตลอดเลยนะคะ น่าสน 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 มาแล้วค่ะ ลงมาแล้วค่ะ ยังไม่เลือกข้าง มีแรงซื้อสวนขึ้นตลอด นั่นไง เห็นแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือเตรียมจับเมาส์แล้วนะคะ จับเมาส์แล้วนะคะ ลงมาอีกรอบหนึ่งที่แนวรับด้านล่างนะคะ ปิดเขียวอีกต่างหากนะคะ เราหาโอกาสกดซื้อขึ้นจะได้เปรียบกว่านะคะ เพราะมีโอกาสขึ้นต่อสูงมากนะคะ แนวโน้มนะมีโอกาสขึ้นต่อสูงมากเลยนะคะ เขาต้องลงมาโซนแนวรับด้านล่างไม่ก็เส้นกิจนะคะ ถึงกล้าเข้าออเดอร์นะ ลงมาน้อง ลงมา ไม่ลงมานะ ดูทรง อ้าว เหมือนจะลงนะคะ มี reject นะ โอเคค่ะ โอ้โห ได้ราคาถือว่าดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะคะ เอาแล้ว $500 ฉัน จะรอดหรือร่วงนะคะ เย็นๆน้อง เย็นๆ นี่คือการซื้อที่ราคาปลายไส้นะคะ ถือว่าได้ราคาที่ดีที่สุดแล้วที่สามารถกดได้นะคะ จากกราฟที่มีการลังเลแล้วโดนเทขายลงมาที่แนวรับด้านล่างนะคะ 6 วิน่ารอดนะคะ เฮ้ย แบบนี้น่ารอด โอเคนะคะ ตื่นเต้นกันพอสมควรนะคะ จากการนั่งดูกราฟ ดูการวิ่งของตลาดก่อนในวันนี้มีเป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะ ในการคาดเดาตลาดนะคะ ต้องดูทรงของตลาดก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ